ชื่อรัชนีกุลกิจค่ะ มาเรียนสักคิ้ว3มิติ อ๋อ
โอ้
ก็ คุณครูใจดีค่ะ สอนเข้าใจง่าย ก็คือสอนแบบว่าเราไม่เข้าใจอะไรคุณครูก็จะบอกแบบ ทุกอย่างก็จะเข้าใจง่ายมาก ก็คือ แล้วก็ใจดีใจดีมากๆ สอนก็เข้าใจง่าย
รู้สึกไงกับสถาบัน
รู้สึกว่า สถาบันเนี้ยแบบว่าดีอะค่ะคือเขาสอนแบบครบวงจรมีทั้งความสะอาดสอนให้รู้ถึงความสะอาด สอนให้เรา รู้ว่าควรจะทำยังไงทำออกมาแล้วจะดีทำออกมาแล้วจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสถาบันเนี่ยสอนดีมากๆโอเค
อยากจะฝากบอกอะไรถึงคน
อ๋อ ก็ ถ้าเกิดคิดจะเรียนสักคิ้วสามมิติสักขอบตาสักปากก็ให้มาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเขาสอนดีมาก